ทำไมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ไม่มีใครคาดถึงในวงการแพทย์ มาร่วมหาคำตอบกัน ในปีนั้น โลกได้รู้จักกับผู้ป่วย HIV รายแรกที่ลอสแอนเจลิส มันเหมือนการเปิดประตูสู่ยุคใหม่ ที่นำไปสู่การต่อสู้กับโรคที่สับสน และไม่รู้จักกันในตอนแรก การสำรวจของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคของสหรัฐ ซี ดี ซี พบผู้ป่วยที่มีอาการคล้ายโรคปอดบวม แต่ไม่ตอบสนองการรักษา โดยผู้ป่วยกลุ่มแรกปรากฏในกลุ่มชายรักชาย ทำให้เริ่มมีการสืบสวนลึกลงไปในสาเหตุของโรค ภายในไม่กี่ปี สถานการณ์ลุกลาม จนมีผู้ป่วยหลายพันคนทั่วโลก สิ่งที่ทำให้น่าทึ่งคือ ความรวดเร็วของการแพร่กระจาย เทคโนโลยีและการวิจัยที่ตามมาช่วยเหลือนักวิทยาศาสตร์ ในการทำความเข้าใจถึงการแพร่เชื้อ และวิธีการป้องกัน ข้อมูลจาก ยู เอ็น เอดส์ ระบุว่าปัจจุบันมีผู้คนได้เข้าถึงการรักษา และความรู้เกี่ยวกับโรคมากขึ้น การเรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความเข้าใจในโรคและการป้องกัน แต่ยังช่วยเตือนให้เห็นถึงความสำคัญของการวิจัย และการร่วมมือกันระดับโลก อย่าลืมกดติดตาม subscribe PawPop เพื่อพบกับเรื่องน่าสนใจกันนะคะ